ไปต่อไปต่อเลยครับ
ไม่ไหวหมดแรง
ไปต่อเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินต่อได้ครับ
เหนื่อยอะ
วันนี้เรามันเหนื่อยต้องฝืนหน่อยนะครับนะฝืนหน่อย เพื่อจะให้ เรียกกำลังกลับคืนมาครับเพราะเราเพิ่งมาห่างเหินไปนานห่างเหินไปนานนะครับนะ เป่าลม5 ครั้งก่อนออกทุกครั้งนะครับ มาต่อเลยครับ โอเคถึงแล้วเป่าลม5 ครั้งเลยนะครับ1 รอบผ่านหรือ2 รอบ ไม่เป็นไรเดินได้ครับถ้าไม่ถึงเดินไปได้นะครับเรารู้ตัวเองดีไม่ต้องรีบนะครับ การฝึกว่ายน้ำนะครับไม่ต้องรีบของแต่ละบุคคลนะครับ บางคนไปเร็วบางคนไปช้าขึ้นอยู่กับ ของผู้เรียนแต่ละบุคคล เหนื่อยเป่าลมเลย บอกแล้วครับเป่าลมจะช่วยเอาออกซิเจนมาได้นะครับนะ ถ้ายังไม่พร้อมก็ยืนเป่าลมหรือว่าหายใจได้นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ต้องรีบพร้อมแล้วไปต่อได้ ถือว่าเรามาออกกำลังกายตอนเช้านะครับ ทำให้เลือดไหลหมุนเวียนดีนะครับ มาต่อเลยครับมาต่อเลย เหยียดขาไว้ เหยียดขาไว้ไม่งอขาเหยียดขาไว้ครับเราจะไม่งอขานะครับ เป่าลม5 ครั้งเลย
ครบหรือยัง
ไปถึงนู่น2 รอบครับ ขอ3 รอบครับวันนี้ อันนี้แค่ตามขวางนะครับแค่ตามขวาง
ขอแค่นี้ได้ไหม
พยายามฝืนตัวเองนิดนึงครั้งแรกมันจะเหนื่อยหน่อยครับ วันแรกมันจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าร่างกายกล้ามเนื้อเราไม่เคยออกกำลังกายเลยนะมันจะเหนื่อยหน่อยนะ เขาเรียกว่าถือว่าเรียกนักกีฬาที่บอกฟิตๆก็นี่แหละครับเราเริ่มต้นจากศูนย์นะอันนี้เริ่มจากศูนย์แล้วไปหนึ่ง ใครพร้อมเราออกเลยไม่ต้องรอกันครับ โอ้นี่คือพี่จุ๋มนะครับไม่ใช้โฟมด้วยเก่งมากพี่ไม่เป็นไรไม่ใช้โฟมก็ได้ไม่เป็นไรเก่งมากครับ นี่คือพี่จุ๋มนะไม่ใช้โฟมเลย ว้าวเก่งมากครับพี่ว้าวนี้ไปไว
ใช้โฟมแล้วงงเลย
นะครับ สองรอบแล้วเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงนะครับอีกรอบนึง รอบเดียวเท่านั้น ไม่เป็นไรพี่ เอียง นิดเดียวสองรอบครึ่งผ่านแล้ว เหยียดขาไว้ นะครับ โอเคเดินไปได้ พี่จุ๋มอีกรอบเดียวเสร็จแล้วไปถึงนี้ก็เสร็จแล้ว นะครับพี่จุ๋มรอผมแป๊บนึงนะ รอโฟมก่อน ไม่ต้องใช้โฟมไม่ถึงไม่ต้องใช้โฟมหรอก เดี๋ยวเราออกไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร พี่จุ๋มถึงแล้วนะครับพี่จุ๋มเสร็จแล้วว่ายังไง มาต่อ ไม่เป็นไร นะครับกินลมฮบแล้วเป่ายาวๆใช้หลักการกินลมแล้วเป่าด้วยนะครับ ครับ โอเค เสร็จแล้วเอาไปยืนข้างพี่จุ๋มเลยครับดึงหมวกมาด้วยนะครับหมวกจะหลุดแล้ว ยืนข้างกันเลยครับ นะครับอันนี้คือคลาสเรียนว่ายน้ำนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ โดยสอนโดยครูเอกนะครับนะก็วันนี้จะมี พี่จุ๋มนะครับพี่จุ๋มแล้วมีคุณนิดนะครับนะครับเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ
อายุ 50
นะครับ นะครับนะอายุไม่มีอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับนะครับผู้ที่สนใจก็มาเรียนได้เดี๋ยวผมความรู้สึกของคุณจุ๋มนะครับรู้สึกยังไงครับการฝึกว่ายน้ำเรียนว่ายน้ำวันนี้นะครับ
ก็วันนี้ก็ดูครูเอกทำให้ดูเรียนง่ายดีนะคะ จากที่ดูงงๆหน่อยก็คือสอนให้เรารู้สึกง่ายอะค่ะดูเป็นธรรมชาติดีอะค่ะ
ขอบคุณมากครับแล้วคุณนิดรู้สึกไงครับ
เข้าใจง่าย
รู้สึกเหนื่อย
เหนื่อยนะครับแล้ว
<laughs> เหนื่อยมาก
การเรียนว่ายน้ำเป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็โอเคชอบ
โอเคนะครับนะ ก็ผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่สระเมืองเอกได้เลยนะครับครูเอกยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับมีทั้งคลาสอาราบิกคลาสเรียนว่ายน้ำนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ